การเข้าเฝ้าพระสงฆ์ การเข้าเฝ้าพระสงฆ์ก็คือ เข้าหาพระอริยสงฆ์เจ้า คำว่าพระอริยสงฆ์ก็หมายถึงพระสงฆ์ผู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ได้ดำรง ตนอยู่ใน อริยคุณ ตั้งแต่โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตมรรค อรหัตผล นี่เรียกว่าสี่คู่แปดบุคคล ที่เรียกว่าพระอริยสงฆ์ ท่านเหล่านี้มีแต่ให้นะ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนญาติโยม ท่านมีแต่ให้ แม้ท่านไม่ให้อะไร ท่านก็ให้ ให้บุญวาสนาแก่ญาติโยม สมมติว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วอย่างนี้ เดินผ่านไป เราได้เห็น จิตน้อมรำลึกนึกถึง คุณของพระสงฆ์ แล้วก็ ประนมมือท่วมหัวขึ้นครั้งหนึ่ง โอ้พระอริยสงฆ์เจ้า จิตใจก็แจ่มชื่นเบิกบานผ่องใส ไม่ไปคิดระแวงสงสัย ให้จิตขุ่นมัว อันนั้นเราก็ได้บุญแล้ว แล้วก็ได้บุญสำคัญด้วย การไหว้ การแสดงความเคารพ ในพระอริยสงฆ์เจ้านะ เป็นสิ่งที่ นำมาซึ่งบุญ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็อย่าไปคิด สรุปเดาเอาเองว่า เออพระนี้ไม่ใช่พระอริยสงฆ์ แล้ว ทำเมินเฉยหรือหนักไปกว่านั้นก็ลบหลู่ดูหมิ่น พระสงฆ์ ซึ่งท่านอาจจะเป็นพระอริยเจ้าแล้วก็ได้ หรืออย่างน้อยท่านก็ปฏิบัติตน เพื่อ เป็นพระอริยสงฆ์ในโอกาสต่อไป อาจจะใกล้หรือไกล ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปฏิปทาและขึ้นกับอยู่กับบุญวาสนาบารมีของท่าน แต่ถ้าเราปฏิบัติตัวของเราดี เราก็มีกำไรทุกครั้งไป สวัสดี